เอาแล้วพี่น้องเอา ถือว่ะ
โอ้
เต็มเต็ม
เจ็บ
เอ้ย
อุ้ย
โอ้โห เฮ้ย
ได้เรียบร้อย
ถือว่ะโอ้ยไฟกับพริบพี่น้อง ท่านวะ ท่านวะ โอ้ย ท่านวะ
ทันอยู่
โอ้ยวานบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย ปลาดุกเก่าพี่น้องโอ้ยบักเขือเลยเอาขึ้นมาพี่ เฮ้ยนี่ไป
ใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน เมื่อนี้กับพ่อกันย่ำคืนครับพี่น้อง หาอยู่หากินที่เขาครับออกกลางคืนครับมื่อนี้ พูดแล้วมากับไปเอกเขาเนี่ยครับ
ครับ
พานเตาครับพี่น้อง เมื่อนี้มาเห็นอย่างย่ำคืนเขาสิมาเห็นอย่าง ยับมาพี่ดู อหย่าง
สายปลาครับ
<laughs> ซุ่มป่าพี่น้อง ที่มาไต่ป่าพะนะ
เห็นว่าไต่ปลา
หลังจากฝนตก น้ำขึ้นพี่น้องน้ำให้หน้าเต็มเลยแมันบ่
เต็มเลยเลย
พูดแล้ว เห็นบ่บุหรอเห็นนี่ดอก คือบ้านเขายากอยู่ดอกปีนี้พี่น้องเลย หน้าหดของพ่อในไทยอยู่ ป่าบืนพี่น้องบัด เลยสิพากันมาไต่เบิ่งครับสักซุ่มเอาซั่นว่าบ่ได้เอาสมวกเอาหยังมาแทงเด้ สักซุ่มน้ำปลาหยาครับหก พันเต่าสิพาไปเฮ็ดแนวใดบุ แถวนี้แหละพี่น้อง
สิพาเห็นแนวแปลกๆครับ โดดสักอย่างเดียวเลย
ทางใดทางใด
เดี๋ยวนี้นะเนี่ย นี่ใช่ไหม
มันก็สิมืดๆอยู่ติดๆถนนนี่แหละพี่น้องไต่ๆลงไปเนี่ย ป่าหญ้า
นี่ ดำๆนะครับ
ป่าหญ้าป่าผักบุ้ง นี่บ่อาวุธ
นี่เอาไปเนาะ ซุ่มครับซุ่ม
<laughs> ซุ่มเลยพี่น้องนี่
แต่เบิ้งสิมาโนมันมือ
ไปซุ่มตั้งแต่กบบัดนี้สิมาซุ่มป่าครับมื้อนี้ ไปติดตามไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปพอกันให้หน้าคนละ
ไปครับ
เอาแล้วพี่น้องพาเตาซักแล้วครับโดดซักเลยเหมือนกัน <laughs> ถ่ายมาทันเร็วตอนซัก
โอ้
โดนเต็มๆพี่น้อง ปลายังล่ะ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกดิ
บักเขือ
บักเขือไม่เขือเลยพี่น้องเลย จับกระสียากๆแน่เด้อพี่น้องเลย โอ้ใช้เวลาครับ จับยากเติบอยู่ โอ้ ฝาไหลฟงชักๆเนาะไปสิไป นำท่าน เปิดกล้องกับว่าท่านพี่น้องเลย โอ้ระวังเงียงมาด้วย
เงียงปักแล้วครับ
อ๋องานเขา ปลาดุกเก่าพี่น้องโอ้ยบักเขือเลยเอาขึ้นมาพี่ เฮ้ยนี่ปื
ใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย
ด อัศจรรย์
เห็นไหน
ไม่ บักเขือปลาดุกเก่าพี่น้อง เฮ้ยตัวแรกมาแล้วครับ
ตัวแรกครับตัวแรก
ปลาดุกตัวนี้ไหม ลาบตัวเดียวนี่ม้วนพระ ได้อมไว้
เอ้ย เอา
ตัวแรกแหกมันนะพี่น้องเอ้ย
อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว
เปิดกล้องบ่ทันเลยมันพี่น้องเอ้ย พุ่งมาแต่พุ่นครับ เอาแล้วพี่น้องเอา ถือว่า
โอ้
เต็มเต็ม
เต็ม
เอ้
โอ้ย
ย เอาโดนแล้วพี่น้อง เต็มสองมาแล้วครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง เสร็จละ โอ้โห
ได้เรียบร้อย
ถือว่าโอ้ยไฟกับพริบพี่น้องเอ้ย
เอาถือป่ะล่ะ
ถือว่าล่ะ ถือว่าเรียบร้อย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
แม่นอยู่
ถืออยู่
เฮ้ยเต็มเต็ม ป่า
นี่ยังสิเอายากกันเด้อ
ยากทุกตัวครับ ปลาดุกอีกแล้ว
อืม
โอ้ไต่ปลาแบบนี้ แบบใดวะ บ่เคยจักเทียเด้อพี่น้องเอ้ยแบบนี้ซุ่มปลาแบบย่างไต่น้ำกระแทกครับ แต่ว่าเอายากแน่นอนนึงพี่น้อง ต้องคุ้มจับในซุ่มพี่น้อง
เอา
เห็นบ่เนี่ย โอ้
เห็นอยู่
ที่
เดี๋ยวมันเอาเลย
โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ยเอายากครับ
เอายากเกิน
ยากแน่ยากแน่ เป็นเรื่องธรรมดา ขนาดปลาขังซุ่มไว้แล้ว โอ้แต่ละช็อตนี่บอกยางเงาเลยพี่น้องเลยนี่ <laughs> เฮ้ยปลาอีหลีใช่ปะ ตรงนั้นปลาแท้ โอ้จับยากเนี่ยเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยากแท้ยากแท้ น้ำมันไหลเนาะ
เอา
เฮ้ย
เบบีเบบี
เบบีติ
เบบีครับตัวนี้เบบี
โอ้โหจะว่ามันจับยากโอ้ย โอ้ โดดลงกันแท้ ยันจะเหยียบหอยเหรอพี่น้องเอ้ย แต้มสามแล้วครับ
เก็บสามพี่น้องเก็บสาม
ย่านอย่างเดียว ย่านเหยียบหอย
เฮ้ย
คนยิ้มแล้วใส่นี่ก็ได้
ได้สามแล้วครับ
อ่ะสามแต้มพี่น้อง ไปครับไปเรื่อยๆบัด อาศัยน้ำทางน้ำไหลพี่น้องบอกหอยแล่นวือๆเลย มันแล่นออกมาพี่จิ คันบ่ลุ่มใครอยู่เนาะสิเหลียวเห็นปลาหยา แล่นลูๆ ไฟคนละสี อุ้ยเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยดึก อุ๊บ ท่านบ่
จัง
ท่านบ่ โอ้ย ท่านบ่
ทันอยู่
โอ้ยวานบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย อู้โถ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 
เอาตัวงามครับตัวงาม
บ่มันติดตัวใหญ่กว่าตัวมันหันอยู่ด้วย โอ้โถโดดพร้อมตัว ติดแฮง บ่หอยหลายหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่น หอยไหมผู้ใดอยากได้บักหอยเชอรี่มันเอาเด้อนี่ หลายคักพี่น้องเอ้ย จับยากทุกตัวครับปลาคอคือปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยแต้มที่4แล้วครับ โอ้ยใช่ละ
นี่ดิ โอ้
เอ้ยนาวๆอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ จับยากครับ
นี่แหละมัน ใส่เวลาพี่น้องเสียอย่างเดียวจับยากครับ
โอ้หลุดมือ
มันมึนเนาะปลาดุกมันคือปลาคอเดี๋ยว เฮ้ย
นี่
นี่โอ้ยสวยกว่าตัวหันอยู่
ตัวสีครับตัวสี
เฮ้ยแต้มสี่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยยืนเฝ้าไปเฝ้ามาพลอยอยู่เลย มือหายหรือวะ
ตัวสี
ใส่เบ็ดใส่เบ็ดสิยากเลยเนาะยากเนาะ
ตัวแรกนะจังครับ
ตัวที่แรกพี่น้องใหญ่กว่าหมู่ เออ แต้มสี่แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับ
ไปเรื่อยๆครับ ทางไหนหรอวะ
ยากครับปลาเข็ง
เอาครับพี่น้อง ตักปลาเข็งไว้แล้ว ปลาเข็งไงแม่ละ 50,000 พุ่นหรอวะ
แสนแปด บาท เต็มกำ
ปลาเข็งพี่น้อง เจ้าทายว่าท่านตอนตัก เปิด ปลาเข็งปลาเข็งบ้าน บนโอ้เปิด แม่ปลาเข็งพี่น้องเลย
180,000เลยหรอกเลย โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่
4 นิ้วเลย ตัวใหญ่ครับ
เฮ้ย
เออ
โดดซักเบิ้งดีดีพี่น้องแต่ว่าไทยว่าท่าน <laughs> โดดลงไปจากกันแค่พี่พูดอ่ะ โอ้ย ไม่ได้ช็อตโดดเลยวะ
อยากเสียเว้ยได้ช็อตโดดนี่
โอ้มันป่ามันอัน
พอเลี้ยวเห็นเลยโดดเลยเลย
มันนำมาท่านพี่น้องรองเท้าบ่เอาบ่ พ่อกระโดดจากก้อนได้เลย ไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆ ปลาเข็งอีกเดียวพี่น้อง ปลาเข็งครับปลาเข็ง
เป็นไง
เฮ้ยงามอยู่
สองงามครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเลย
โอ้
สะสม
สะสมไว้สะสมไว้ ไปต่อ เรื่อย
หากินไปแบบอย่างหลายแนวหลายอย่างเลยพี่น้องก่อน จับยากแน่เด้อ ยากทุกตัวครับ ปลาอยู่ในซุ่มเนี่ยเอายากขนาด
จังเลย ข้าหยาทำไม ได้
ปลาดุกบ่ ระวังเงียงมัน ทุ่งคือสิเน็กหัวเราบ่ บ่คือเลย โอ้
เออ
เอ้ย
ตัวงามพอตัวงาม
เตรียมที่เลยเหรอวะ
ที่ไหนวะ5 6
นี่กระซังอยู่ที่
ที่6แล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่
ฮ่าฮ่า ปลาเข็ง ตัวหนึ่งสองตัวปลาเข็งสองตัว
ปลาเข็งสอง
เออปลาดุกที่หาตัวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้
หากินแบบ สุดยอดครับ
โอ้
ได้ทุกอย่างครับพานต่อได้ทุกอย่างไม่ต้องห่วง
จัดชุดนี้มาพระเอกเขา สุดยอดพี่น้อง ท่านไหนบัดท่านไหนเนาะ ไปพี่น้องไปเรื่อยๆครับ เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดดทั้งลงจากกระแทอีกแล้ว โอ้ยไฟเบิดหม้อหนึ่งแล้ว ถือปะ เฮ้ยจุ่มคือเป็นแข้ง
มัน
หญ้ามันไหลให้นี่ หญ้าคักขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาหญ้าครับ พูดอาศัยปลาอัน ติ่งดุกดิกดุกดิกดุกดิกน้ำหญ้าซักลงเลยครับ พัดเตาเต้นทางลงเลยมัน <laughs> ถ่ายว่าท่านคือเขา ตอนซักอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วครับปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น อุ้ยี่
น ดูครับ
เออ แม่งยังกระช่างล่ะ
งามพี่น้องเลย
ปลาดุกใส่งามครับ โดดขึ้นมาแม่งตอดพี่น้อง แม่งยังบุ
โอ้ปวดบาดดิ พี่น้องเลย นี่
แม่งยัง
ถูกปะ
โดดจากไป
หมดแล้ว
ไปพี่น้อง ถึงมันหยุดมันหยุด ป่าหยุดนั่นนั่นนั่น นั่นนั่น ไล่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  ถือบ่ ถือคือบ่ถือบ่ถือ โอ้เพียเพีย เพียยัง โอ้ ว่ามันซุ่มถือที่แรกบ่ถือพี่น้องเลย
อีกแล้วบาด
เฮ้ย เต็มเต็ม เออ รัวๆเลย จะไปไหนรอด ว่าซุ่มสามเทียบ แม่นบอกสามเทียบเลย
สามเที่ย ปลาดุกอีกแล้วครับปลาดุกปลาดุก้
โอ ยกำลังสีย่างหนีไหม จะได้ปลาตีอีกเสือนี่ไหม ปลาหยาพดพดพดเลย หญ้าเด้อพี่น้องเนี่ยว่ามันเขาเด้อครับ อย่าว่ายำเขาเด้อบ่แม่นเด้อครับหญ้าครับ
เอ้ยตัวงามครับปลา
แม่นบ่
ตัวงาม
เฮ้ย
ตัวบักงามเลย
ได้อมบ่
เอ้ย
เออแก้ว
เดือดพร้อมครับ
อ้าวได้แผลอีกหนึ่งแผล
มันโดดขึ้นมาทางมันจบหนึ่งเลย
เงี้ยงปลาดุกอ่ะ เอาอีกแล้ว มึงปลาหยาพี่น้องบนปลาเขาด้วยครับนี่
ได้ผม
กำลังสิหนี แม่ง ตอดกับอยู่มุงนี่ละ กำลังสิย่างหนีจะพอบ มันปลาดินอีกพี่น้องเลยครับ
พี่น้องตัวสวยเลยตัวสวยเลย
เออ
โอ้ได้หอดแผลพร้อม
ใส่งามๆไม่ปัญหาสิ
จิบจิบ
สบายเลยเลย เต็มที่เลยบุ๊
อยากกับ
หลงแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวค่อยไปนับกัน
ใส่สวยๆครับ ไปได้ไปแท้ละบาดมองอื่น
ต่อไป
ทั้งพี่ดูวะ
เดี๋ยวให้นะ ให้ไหล
ไป ถือว่า น้ำไหลไป
นี่แหละเลยครับ
เสียงติ่งอยู่เด้เห็นติ่งอยู่มัน ช่วงคือฮอนๆลง บ่ทันได้มั่นใจพี่น้อง ซุ่มมั่วๆไปซื้อเห็นมันตีนก็ซุ่มเลยนะ
อุ้ย
ปองโซโว โอ้โห
โอ้ย สิงเลย
ซุ่มลงบ่แก้วแล้วมันพื้นที่มันบ่ได้เนาะ อิหยังอีก ฮะ ปลาติสงสัยแหละ
โอ้ยบ่ได้โย นี่สอดโซ่เลย
โอ้ยมันบ่ลงหาย
โอ้ยเสียดายเลย
นักรบต้องมีพลาด ได้ทุกตัวก็เลี้ยเสียแล้วเว้ย น้ำเลิกไปซุ่มมั่วๆไปพี่น้อง แต่ป้าหญ้าติงก็ โดดจักเลยพี่น้อง บ่มันเห็นตัวมันเด้ ป้าหญ้าติง โดดทั้งเลย ไปต่อ เรื่องปลาอีกตัว วนอยู่ทั้งพี่สิ
อ่า
ฮะ ถึก โอ้ย อิหยังวะ มั่วๆเลยพี่น้อง สักมั่วๆครับ ค่ำไปละนานแล้วสิ
เอ้า
ไปยัง ดุก
ปลาดุก
ปลาดุกอย่างเดียว <laughs> ปลาผักบุ้งบัดที่นี่
โอ้
หลุดไปแล้ว เอาอีกแล้ว
เหยียดตายเลยพี่น้องเลย
ปักมืออีกแล้วโอ้จะได้จังย่อม พ่อโอมเนี่ยบ่ได้เด้อพี่น้องปัก บ่นอนบดขึ้นแล้ว
จ้า
ได้
งาม
เลย นี่แก้วโอ้ย โอ้ยสักมั่วพี่น้องงงเงี้ยหาไปหามาจริงยังไง สักบาทเดียวได้เลยอันนี้ ซับถือเสย หญ้ากะไร
โอ้เด็ดเด็ดพี่น้องเลย
โอ้ได้แต่แผล คือแน่นอนแต่ว่าบ่ปวด ไปเรื่อยๆ โดนแท้บาดนี้ อยู่เลาะๆ ขาน่ะน้อง
ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุกติ ปลาดุก โอ้ ดุกอีกแล้วพี่น้อง ดุกอีกแล้ว
ปลาดุก
ดิ้นรัวๆ ระวังปักมืออีกเด้อ เอา เอา หมุนโลโก้โลโก้เลยพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย ไป เอา
นี่ครับ อีกหนึ่ง จัดไป
เอาอีกแล้วพี่น้อง แต้มอีกแล้วครับ มา เสียงฮ้องเอออยู่
โดดสักอย่างเดียว
คือเลาะๆ บ้านนี่แหละพี่น้อง เลาะๆ หนทางครับนี่
ติดทางเลยครับ
ปลาขึ้น ฝนตกปีนี้คือสิเฮ็ดนายากอยู่ดอก น้ำเต็มไปเบิด ไป
ไปต่อ
ไปครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะครับ อวยแล้ว ขึ้นมาสิฮอดถนนแล้วนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่บ้านเลยครับ เดี๋ยวจะไปเทปลาใส่กะละมังให้เบิ่งพี่น้อง อยู่บ้าน ไปพ้อกันอยู่บ้านเลยครับ เอาครับพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วครับ เบิ่งผลงานมื้อนี้ <laughs> ปลาเข็งจักตัวสองตัวเลยเนาะ เอ้ย ปลาดุก นอกนั้นปลาดุกล้วนๆ เลยพี่น้อง ปลาค่อบ่ได้พอตัว ตัวปลาพี่น้อง ปลาดุก แม่จักตัวเหรอ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ปลาดุก เก้าตัว มีแต่ปลาดุกเก่าพี่น้อง ปลาบืนขึ้นซะแล้ว
แม่นี่แหละ 180,000 เลยนี่
ปลาเข็งอ่ะ
บ่ต่อเลย
โอ้ หากินแปลกๆ พี่น้อง ซุ่มปลา มุดแต่น้ำยิงปลาอะไร หากินปลาบืนบัดนี้ ฝนดีคักฝนน่ะ ตกบ่เซาเทื่ออะไรก็ได้ จนว่าน้ำหญ้าหมดเต็ม น้ำสิได้เฮ็ดบุปีนี้คน
หมานหมาน มื้อนี้หมาน
ก็พอได้อยู่ได้กินนั่นแหละพี่น้อง ปลาดุกล้วนๆ โอ้ เสียงแมวก็ได้ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ เท่านั้นตัวพรานเต่าเนาะ
ครับ
บ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดให้กินให้เบิ่งดอกพี่น้อง เพราะว่ากลางคืนมันดึกแล้ว กินข้าวแลงแล้วค่อยไปไหม <laughs> ไปครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป